ครับ
พรุ่งนี้ไปรับพี่ที่โรงเรียน <laughs> อุ๊ย ใจเย็น น้อง น้อง
อะไร
เมื่อวานไปซื้อของมาค่ะ ยังไม่ได้เก็บเข้าที่เลย ขอตัวไปเก็บเข้าที่แป๊บเดียวค่ะทุกคน นี่ซาร่าก็จะเป็นคนที่ว่ายังชินกับการที่ว่าฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ใครเป็นแบบเดียวกันบ้างค่ะ เก็บของเข้าที่เสร็จแล้วซาร่าก็ต้องชงกาแฟไว้สักแก้วหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆกัน
ครับ
แต่ว่าน้องไปโรงเรียนนะครับ
ครับ
แต่ว่ากลับมาเจอพี่ที่บ้านนะคะ
ครับ
น้องไปเรียนเสร็จแล้วน้องก็ไปเรียนกุรอานต่อ
ครับ
แล้วน้องก็เลิกมาตอน6 โมงนิดๆลุ้นกันว่าน้องกับพี่ใครจะถึงบ้านก่อน เอาเอาเอาโอ้ยตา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 ย เฮ้ยทำอาหารกินดีกว่า